จัดเรียง เนี่ยจัดเรียงให้ดีเลย
สารวัตรครับ
อืม
ผมมีเรื่องจะรายงาน
เรียบร้อยยัง
ฮะ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
ไม่สายไวเลสมึงจะเก็บเรียบร้อยไหม เออเปิดไมค์ด้วยพี่ หัวไมค์ด้วยอ่าคัดก่อนบิ๊กมาดูสิ
เปิดแล้วนี่ไง
เอาแค่หัวไมค์อย่าก้มไปเยอะหัวเขาเหม็น ยังไม่ได้ติด
โอ้โห กูลืมไปเมื่อกี้
กินข้าวน้ำกินข้าวน้ำ
เมื่อกี้ไปมา
โทษทีโทษทีเออ
เอ้ยซีนแรกด้วยไง
ทำไมกูเป็นตำรวจไม่ได้เหรอ
เออ
อ่าคนอื่นเขาช้าไปด้วยไม่ใช่ เออ
เดี๋ยวจับแม่งหนักๆเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวก่อนจับซ้อมแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
เนี่ยคนอื่นเขาก็รีบกันหมดทีมงทีมงานอ่ะ
เอาสารวัตรครับ
มีอะไร
ผมมีเรื่องจะรายงานครับ
มีแต่เรื่อง
ผมมีปัญหากับประชาชนครับ
ไปมีปัญหากับประชาชนได้ยังไงเราเป็นตำรวจมันต้องเป็นที่พึ่งพาของประชาชนสิ
ก็ผมตั้งด่านอยู่อะครับมีคนตาบอดเขามาหาผมให้ตรวจตาเขาหน่อยครับผมบอกเอ้าผมตรวจไม่เป็นหรอกครับผมไม่ใช่หมอก็บอกให้เขาไปหาหมอเขาก็ไม่ไปครับบอกยังไงเขาจะให้ผมตรวจให้เขาให้ได้บอกตรวจไม่ได้ผมเป็นตำรวจคุณจะตรวจตาคุณต้องไปหาหมอแล้วเขาพูดมาคำหนึ่งครับ
ว่า
เขาบอกว่าตำรวจน่ะคอยตรวจตาครับเขาเลยมาตรวจกับผมเงียบดีไหมครับ
ไม่หรอกมันเป็นปัญหาแบบว่าซีเรียส
ครับผม
มันไม่ใช่เรื่องขำนะคุณ
ครับผมก็เครียดเหมือนกันครับ
คุณต้องอธิบายเขาเขาเข้าใจผิดผมว่าตรวจตาดูนู่นดูนี่ดูความเรียบร้อย
อ๋อ ไม่ใช่ตรวจลูกตา
เออไม่ใช่ตรวจลูกตาเฮ้ยแล้วน้องๆทำอะไรกันบ้างอะ
ครับผม
น้องๆก็เหงาอยู่เนี่ย
เรียกออกไปเลยมาให้พวกพี่ละลาบละล้วงกันหน่อย
อ่าให้พี่ได้ร่วมสนุก
เอ๊ะคนนี้ไม่เคยเห็นนะสวัสดีลูก
พนักงานใหม่
ไม่เคยเห็นนะอ๋อเหรอ
ครับผม
ไม่แนะนำให้พวกพี่รู้จักกันบ้างนะ
เออใครอะใคร
แนะนำแนะนำสารวัตรหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อพันธ์นะคะ
สวัสดี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อพันธ์ค่ะ
โอ้ยชื่อพันธุ์ชื่อคล้ายกับพี่เลย
ชื่ออะไรคะ
พุ่ง
รวมกัน
พันพุ่งไปรวมทำไมแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนูร้องเพลงเป็นไหมลูก
ไม่ได้เลยค่ะ แต่เต้นได้อยู่นะคะ
เป็นได้เหรอนี่มานี่มานี่นี่
มามามา
จับเอ่อมูเบิร์ตกีตาร์มากีตาร์มาไอสถานีมีหอยเคยฟังไหม
เคยค่ะ
อ่า โซโล่ส่งด้วย ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงฝั่งทนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว หอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำเว้ย นี่
นี่
แหม พอได้ใจก็ใส่สุดเลย อย่างนี้เลยพี่ชอบ
อ่าแบบนี้เลย
ไม่ใช่พี่ชอบอย่างเดียวนะไอ้ฟุกไอ้กีนไอ้ต้อยนี่ชอบหมดเลย
ใช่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 
ถูกใจโดนใจเฮ้ย
เฮ้ย
เรียกตรวจเรียกตรวจ
เฮ้ย เฮ้ยจอดเลยจอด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 เฮ้ยน้องมาดิเนี่ยไอ้คนอื่นไม่เท่าไหร่เอ็งอะเอาลังคุมหัวมาทำไมวะ
อ่า แอะ แอะ แอะ
แอะแอะ
กูก็ไม่เข้าใจว่า มึงจะให้กูใส่ลังมาเพื่ออะไร
กูบอกมึงแล้วไงเพื่อน
ฮะ เพื่ออะไร
ว่าให้รีบให้รีบกินก็กินแป๊บเดียวเที่ยวก็นานทีนี้มึงก็เจอด่าเลยซวยเลยทีนี้เราสองคนดูทรงแล้วเนี่ยคงปะทะเจ้าหน้าที่ไม่ได้
อืม
ไม่งั้นเขารู้ว่าเราดื่ม
อืม
ทรงดูแล้วแจ๊สเนี่ยดีสุดเลย
ไป
เอ้ย
ดูมัน
ไอ้แจ๊สโอ้โห
หน่วยครับ
ไอ้สัตว์เอ้ยไปเป็นว่าวไม่มีไม่มีได้มานี่เลยไอ้แจ๊สกลับมาก่อน
มึงถามมันเมาปะเนี่ย
แจ๊ด
ไอ้แจ๊สกลับมาก่อน
ทรงมึงเสียมากเลยนะ
เดี๋ยวโดน
นี่เมามาเต็มที่เลยนะเนี่ย
ผมพอได้พี่กึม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 
นี่เมามาอ่า
ฮะ
ดูดปะเนี่ย
เออ
ดูดปะ
เอ้าทำไมคนอื่นดื่มแล้วผมดูดคนเดียวอ่ะ
ถามว่าดูดหรือเปล่าเวลาใช้หลอดหรือใช้อะไรดูดหรือเปล่า
เออตอนกินผมก็โถผมก็ยกกระดกเลยผมดูดของจ่าดูดใช่ปะ
เออ
จ่าติดหลอดผมรู้นะกินกันบ่อยอ่ะ
ผมเคยผ่านมาด่านนี้ใช่ไหม แอบมาดูพวกกูใช่ไหม
จ่ากินน้ำ
อ่าตามกฎหมายนะครับเดี๋ยวพวกคุณ
อันนี้ไส้อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไส้
ไม่ใช่ข้าวหลาม
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
นึกไม่ออกเลยเมื่อกี้ถามนึกไม่ออกนะ ตั้งสติหน่อยดิก็ถั่วดำอะไรก็พูดไปดิ
เราจะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมถามว่าไส้อะไรหันมา
เฮ้ย
จ่ามีสติหน่อยสิ รู้ว่าเช้าเดี๋ยวตั้งสติหน่อยก่อนทำงานน่ะ
เฮ้ยไอ้แจ็คพี่คนนี้นี่ว่าตำรวจระยองนี่ ใช่ไหมพี่
ได้เจอพี่
ตำรวจเต้นรถผมจำได้
อ๋อพี่ก็ไปตรวจตาแบบมีรถเถื่อนมีอะไร
ตำรวจคนอื่นเขาตรวจท้องที่
ใช่ครับ
แต่พี่ตรวจที่ทำท้อง
อ่าไอ้นี่ปากดีเป่า ไม่ใช่เป่าใส่นี่
พี่ภัยพี่อภัยเนี่ย พี่อภัย
พี่พอไป หยุดเป่าปีเถอะ ผีเสื้อสมุนหูจะแตกตายอยู่แล้ว
มึงไปบ้าอะไรกับมันเนี่ยไม่ใช่ปีผ้าไผ่มณี
ไอ้นี่
คืนเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ปล่อยกลับบ้านไม่ได้ละไอ้น้องมาคุยกันตรงนี้ดิ
โอ้ยพี่โทรหาใครได้มั้งวันนี้
มามาคุยตรงนี้ดิพี่แก้วสวัสดีพี่สวัสดีพี่แก้วก่อน
เฮ้ยโทรหาพี่แก้วพี่แก้วมาช่วยเลย
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเอาผู้ใหญ่มาแอบอ้าง
สนิทเขาเหรอ
อะไรฮะ
สนิทเขาเหรอ
พี่แก้ว
สนิท
ฝากบอกเขาที
เออ
บอกว่า
เมื่อวานสตูร้อนชิบหายเลย โอ้โหนึกว่าถ่ายในหม้อหุงข้าว
โอ้มาดูด้วยตัวเองเลยวันนี้
โอ้โหกลับบ้านไปอาบน้ำแสบผิวเลยกู
พวกมึงมานั่งนี่เลยมานั่งรออยู่นี่
มานั่งนี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวสอบทีละคนเลยมีบัตรประชาชนมากันปะเนี่ยนั่ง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 
ไม่ต้องเดี๋ยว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 ร้องเพลงเป็นปะเนี่ย
โอ้โหพี่ผมควรกินเหล้าผมสังสรรค์ร้องเพลงเป็น
เพลงอะไรเพลงอะไร
ชอบ
ชอบบรรยากาศ
ใช่สิชอบ
ชอบแม่ชอบแม่
อืมชอ
ชอบก็ให้แม่มัน
บ โอ้ย จำไม่ได้เนี่ย
ร้องให้เพื่อนรู้ด้วยสิเขาจะได้ตามได้
ร้องกันบ่อยอ่ะ
เอาอีกเพลงนึงอีกเพลงนึงอีกเพลงนึง
อ่าอ่าไอ
ไอ้เพลงเพลง
มา
เมาทุก
ไม่ มา
เมาเหล้าเช้าสายก็หาย
เฮ้ย มองเขาเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองเขาเปิดประตูให้เปียงหน่อย
มงคล
ไอ้เหี้ยมา
ลองนะ
พี่ลอง ไหนไหนร้องมงคล
มอง
มงคล
มองคอยเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอยเปิดประตูให้เปียงหน่อย
ไม่ส่งซิกเลยนะนะนะไอ้ฉัน
มองคอนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไม่ส่งซิกเลยนะนะนะไอ้ฉัน
ไอ้กูไปโดนทั้งนั้น
เอ็งร้องดี
ครับดี
หมูเบิร์ตเอากีตาร์มาตีคอร์ดหน่อย ตลกได้ไหมตลก
ได้ได้ได้
ตลกไอ้น้องร้องไอ้ที่แบบว่าเป็นแบบเมดเล่เมดเล่เลยอย่างเงี้ยเพลงที่ตลกเขาร้องรวมกันน่ะ
อ๋อ ได้พี่
ไอ้มาของโหน่งของเท่งของอะไรมาเลย
แฟนคุณขอพับ
พับพับพับ พับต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 ับ ตับตับตับตอนนี้ต้องกินเอาหวานสุดตอนนั้นเจ้าตับตับไข่ตับมัวตับตัวแฟนจะบอกแล้วแล้วตับทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมกับหมูตับไข่น้องกินตับ
ออนแอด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 
มาแล้วมาแล้วปันปันใส่หมวกแก้วหมดเลยคุ้มกันถ้าพูดจะใจไรหน่อยไม่รู้บอกกันแม่คุยกันเอามือฟังปิดฟ้าหลวดร้อยคอไม่ได้ไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วยาวน้ำไว้น้องเรา
เอาออนแอดออนแอดออนแอดออนกูยังไม่มากูยังไม่กลับ
ไม่ต้องมารับกูกลับกูได้ ไม่ต้องมาเฝ้าว่ากูไม่หาย กูไม่ไปไหนว่ากูจะเฝ้า
เอากาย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  อนันทปาทะเย
ปฏิเทเทนะอปัตติยาปฏิเท เฮ้ยมึงมีสเต็ปซิลทำไมหรอ
อยากเก็บกระโพกเอาไว้โยกกับ
คนที่ใจ เก็บเอาไว้เอาเป็นใจกับคนที่ชอบ เอ้ยเดี๋ยว
ใช่พี่คอยหุงข้าว
เดี๋ยวใช้เราให้ถูบ้านถูเสร็จแล้วล้างจานระหว่างในล้างส้วมล้างใจแกเลยใจบ่อยซักผ้าล้างใจเลี้ยงหมารู้ไหมว่า
ไม่กินเผ็ดจะไม่
กินเผ็ดไม่กินผักเลยกินผักเผ็ดใครไปใครเผ็ดแล้วพิษตาแดง โอ้
เฮ้ย
มึงอยากฟังเดี๋ยวไม่อยากร้องมั้งล่ะ
ไอ้น้องสนุกมากเลยอ่ะ
อันพี่
เอางี้
เฮ้ยเปลี่ยนมา
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับแต่ยังปล่อยไม่ได้นะน้องนะ
ทำไมพี่
ง่วงแล้วพี่จะจับผมก็จับผมไปนอนเลย
คือต้องเอาไปโรงพักก่อนพี่ต้องเอาพวกน้องไปโรงพักก่อน
ทำไรพี่
คือเอาไปสร้างความบันเทิงแบบนี้ก่อนเพราะว่าโรงพักเงียบมากเลยตอนนี้
เอาจะจับผมก็จับไปเลยพี่จะให้ผมไปร้องเพลงอะไรอีกอ่ะ
ไปเลยได้ยังไงแล้วกูอยู่แค่รังสิตมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่จังหวัด
กูยังไม่มากูยังไม่กลับ
ไปไปโรงพักด้วยลองไป
ไม่ต้องมารับกูกลับกูได้ ไม่ต้องมาเป้ากูไม่หาย กูไม่ไปไหนบอกกูจะเมา
ออนแอดออนแอดออนแอด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่หมวกกันมาเลยกูครับทำบุญตั้งแต่ไรหนอได้รู้หอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามือฟ้าปิดฟ้าหลวน้องจะกลัวไม่จับไปแล้วฟ้าแล้วฟ้าแล้วฟ้าฟ้าไม่จับไปแล ไม่นอน
พอไปทางซ้ายแล้วก็ติด
มองไปทางซ้ายก็ติดมองไปทางขวาก็ติดมองไปทางซ้ายก็ติดมองไปทางขวาก็ติดไอ้ตัวนี้รู้ตรงนั้นก็ติดจะนั่งงูละกิโทษทีที่พี่มาช้าโทษทีพี่มาช้าเอาไปหารถ
ไอ้หินไอ้หิน
ไอ้หินแล้วด้วยคนวางหินแล้วมันไปหินไปต้องลง ก้าวแล้วผู้คนแล้วเข้าไปแล้วพอใจ พี่พี่ขอขอที่บาท
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ